สวัสดีครับ มาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่ อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างเชลซีพบกับบาร์เซโลนาแมนซิตี้กับเลเวอร์คูเซนโอลิมปิกมาเซย์กับนิวคาสเซิลโบโดกลิมกับยูเวนตุสนาโปลีกับคาราบักบูเดเซียดอร์ทมุนด์กับบียาร์เรอัลอาแจกกับเบนฟิก้าและปิดท้ายที่กาลาตาซารายกับแซงซีลัวนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอลแปะคู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัว V ชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
วันนี้เริ่มต้นกันด้วยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 เวลาตี 3ครับ เกมระหว่างเชลซีพบกับบาร์เซโลนาโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชลซีต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมละ 1 ครั้งส่วนอีก 3 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชลซีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะวูฟแฮมตัน 3-0 เสมอคาราบัก 2-2 ชนะสเปอร์ 1-0 ชนะวูฟแฮมตัน 4-3 และแพ้ซันเดอร์แลนด์ 1-2 สิงห์บลูได้แค่เสมอกับคาราบัก 2-2 ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดทำให้ผ่าน 4 เกมแรกในรอบลีกเฟสมี 7 แต้ม รายการนี้จะไม่มีดาริโอ เอซูโกกองกลางตัวรับที่ไม่ได้ลงทะเบียนลงสนาม รวมถึงตัวเจ็บอย่างลิวายโควิลเซนเตอร์โรเมโอลาเวียกองกลางตัวรับชาวเบลเยียมซึ่งมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนทั้งคู่ลงสนามไม่ได้ขณะที่เอนโซเฟนันเดสมิดฟิลด์อาร์เจนไตเปโดเนโตปีกซ้ายตัวเก่งและเบอร์นัวบาดิซิลเซนเตอร์หายเจ็บกลับมาพร้อมลงเล่นทั้งหมดขณะที่โคพาเมอร์เพเมเกอร์อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายด้านมิโคไลมูดิกปีกยูเครนติดโทษแบนต่อไปเอนโซมาเลสกากุนซือใหญ่จะจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าชูเอาเปโดลงล่าตาข่ายโดยมีอเลฮันโดกรานาโชและเปโดเนโตลากเลื้อยริมเส้นตรงกลางเป็นเอนโซเฟนันเดสขับเคลื่อนเกมห้องเครื่องมอยเซสไกลเซโดจับคู่กับลิสเจมแบ็กโฟเทวอสโลบาเวสลีย์โฟฟาน่ามาโลกุสโตและมากูกูเรยาประสานงานร่วมกันส่วนดาวสุดท้ายโรเบิร์ตซานเชสพร้อมเฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบาร์เซโลนาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะเซลตาบีโก้ 4-2 เสมอคลับบรูซ 3-3 ชนะเอลเช่ 3-1 แพ้เรอัลมาดริด 1-2 และชนะโอลิมเปียกอส 6-1 เจ้าบุญทุ่มรอดตายอย่างหวุดหวิดหลังได้แค่ตามตีเสมอคลับบรูซ 3-3 ในเกมนัดล่าสุดศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเก็บ 7 แต้มจาก 4 เกมแรกรอบลีกเฟส สภาพทีมจะได้แฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ชาวดัตช์พ้นโทษแบนกลับมา รวมถึงราฟินยาและโจนกาเซีย ขณะที่ลามินยามานปีกขวาตัวเก่งที่ถอนตัวจากทีมชาติเนื่องจากเจ็บโคนขาหนีบก็มีลุ้นขึ้นสนาม ด้านมาคัสแรดฟอร์ดปีกอังกฤษมีอาการป่วย มาร์กาซาโดมิดฟิลด์ตัวรับต้องเช็คความฟิต ส่วนเปรดี้ กาบี้ และมาร์คอังเดแทสแตเกนลงสนามไม่ได้ทั้งหมดฮันซี่ฟลิกกุนซือใหญ่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้คืนตัวจริง โดยมีลามินยามานและราฟินยาปั้นเกมริมเส้นตรงกลางเฟมินโลเปสปั้นเกมในบทบาทหมายเลข 10 ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับเป็นแฟรงกี้เดยองกับมาร์กาซาโดแนวรับเปาคูบาซี่ยืนเซนเตอร์กับโรนัลอาราโฮแบ็กสองฝั่งใช้งานเอริกกาเซียและอเลคันโดบันเดดาสุดท้ายโจนกาเซียพร้อมคืนมือหนึ่งทัศนะเชลซีอาจจะฟอร์มแกว่งไปบ้างแต่ยังมีทีเด็ดครับโดยเฉพาะแนวรุกที่จัดจ้านมากเล่นด้วยความทุ่มเทขณะที่บาร์เซโลนายังคงน่าห่วงแนวรับซึ่งมีปัญหาในการยืนลายสูงและโดนผู้เล่นความเร็วสูงของคู่แข่งโจมตีตลอดแม้แดนหน้าอันตรายแต่สภาพร่างกายของ 3 แนวรุกไม่สมบูรณ์เหมือนปีที่แล้วอีกทั้งก็ยังไม่น่ามีพื้นที่เล่นมากดูแล้วเชลซีน่าจะเขี้ยวกว่าและเจ้าเล่ห์กว่าน่าเบียดชนะในบ้านได้ฟันธงต่อเชลซีเฉียบคม 2-1 โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างเชลซีพบกับบาร์เซโลนา
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย100 บาท
คู่ที่ 2 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 เวลาตี 3ครับเกมระหว่างแมนซิตี้พบกับเลเวอร์คูเซ่นโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งควบ 2 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะลิเวอร์พูล 3-0 ชนะดอร์ทมุนด์ 4-1 ชนะบอร์นมัธ 3-1 ชนะสวอนซีซิตี้ 3-1 และแพ้แอสตันวิลล่า 0-1 เรือใบสีฟ้าระเบิดฟอร์มเดือดหลังต้อนบูเดเซียดอร์ทมุนด์ 4-1 ในเกมที่แล้วเก็บ 10 แต้มจาก 4 เกมแรกอยู่อันดับที่ 4 ของตารางสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์จะขาดแค่ 2 กองกลางมัสเตโอโควาซิชแข้งโครแอตที่เจ็บข้อเท้ายังไม่แน่ว่าจะพักนานเท่าไหร่ส่วนโรดี้ห้องเครื่องตัวเก่งเจ็บกล้ามเนื้ออยู่ในช่วงฟื้นฟูความฟิตที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมเป๊ป กัวเดียโอล่าจะจัดทีมด้วยระบบ 4-1-4-1 หน้าเป้าส่งเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไปแล้ว 5 ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้และทำสถิติยิงประตูในทั่วยุโรปติดต่อกัน 5 นัดจาก 3 สโมสรพร้อมปักหลักซันโวต่อไปส่วนริมเส้นมีตัวเลือกเยอะอาจจะเป็นซาวินโย เยเรมิโดกูโดยมีรายานแชกี้พร้อมสอดแทรกมิดฟิลด์ตัวรุกฟิลโฟเดนกับทิเจนี่ไรเดอร์โดยมีแบร์นาโดซิวาสแตนบายส่วนมิดฟิลด์ตัวรับใช้งานนิโก้กอนซาเลสบัญชาการแบ็กโฟคาดว่าจะเป็นยอสโกกวาดิโอผนึกกำลังกับรูเบนดีอาสหรือจอห์นสโตนแบ็กสองฝั่งใช้งานมัสเตอุสนูเนสและนิโก้โอไลลี่ส่วนดาสุดท้ายจอร์จิดอนาลุมมาเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเลเวอร์คูเซนชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะไฮเดนไฮม์ 6-0 ชนะเบนฟิก้า 1-0 แพ้ไบเยิร์นมิวนิก 0-3 ชนะพาเดอร์บอร์น 4-2 และชนะฟรายบวก 2-0 ห้างขายยาคว้าชัยชนะนัดแรกในรอบลีกเฟสหลังเฉือนเบนฟิก้า 1-0 ในเกมล่าสุดเก็บ 5 คะแนนจาก 4 เกมแรก สภาพทีมจะขาดโรเบิร์ตอันดิกกัปตันทีมที่ติดโทษแบนขณะที่โยนัสฮอฟมัน เอเซเกลปาลาซิออสมาแตงเตริเย่อเลโคซาเก้ไม่ได้ลงทะเบียนในรายการนี้ชวดลงเล่นทั้งหมด ส่วนตัวเจ็บอย่างอเลคานโด กริมันโดแบ็กซ้าย ลูคัส บาสเกต อีเกเฟนันเดส และเอ็กเซลตาเปอยู่ในระหว่างเรียกความฟิต แคสเปอร์ ฮุนมานกุนซือชาวเดนมาร์กเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งพาทริกซิกลงล่าตาข่ายโดยมีเอเนสโปกูกับคลาวดิโอ เอเชเวรีปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางอิบราฮิมามาชากับอเล็กกาเซียคุมห้องเครื่องวิงแบ็กส่งอาตูกับยานูเอลโบโลเซียงขับเคลื่อนด้านข้าง 3 แนวรับจะเป็นจาเรลควันซาโลอิกบาเดและเอ็ดมองตับโซบาโดยมีมาร์คเฟรกเคนรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะเรือใบสีฟ้าอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มเกมรุกยิงกระจายแทบทุกนัดเออร์ลิงฮาแลนด์ยังคงใส่สกอร์ได้อย่างต่อเนื่องแบบไม่มีแผ่วแถมได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ห้างขายยามาเยือนในสภาพที่ไม่ฟูลทีมนักแถมขาดวิงแบ็กตัวหลักดูแล้วแมนซิตี้น่าจะกระทุ้งไม่เหลือซากลุ้นยิงขาด 3 เม็ดนิ่มๆครับฟันธงต่อแมนซิตี้ร้อนแรง 4-1 คู่ที่ 3 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 เวลาตี 3 เกมระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์พบกับนิวคาสเซิลโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นิวคาสเซิลต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 2 เกมหลังสุดเป็นมาร์เซย์ที่เอาชนะไปได้ 1 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของมาร์เซย์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะนิส 5-1 ชนะแบรด 3-0 แพ้อตาลันตา 0-1 ชนะโอแซ 1-0 และเสมอองเช่ 2-2 มาร์เซย์พ่ายอตาลันตา 0-1 ในเกมล่าสุดศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นความพ่ายแพ้นัดที่ 3 จาก 4 เกมแรกมี 3 แต้มในรอบลีกเฟสหนนี้ สภาพทีมจะขาดนาเยฟอาร์เกสที่มีอาการบาดเจ็บสะโพก อามัดตาโอเร่กล้ามเนื้อฉีก และอามีนชูรี่เจ็บหัวไหล่ลงเล่นไม่ได้ทั้งหมด ส่วนนิวโมเป รูเบนบังโก และโปลิโรล่าไม่ได้ลงทะเบียนในรายการนี้ แต่ทีมก็จะได้เอเมอร์สัน พันเมียรี่แบ็กซ้ายพ้นโทษแบนกลับมาโรเบโตแดแชบี้กุนซือชาวอิตาเลียนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าฝากความหวังเอาไว้ที่ปีแอร์อเมริกโอบามิยอง โดยมีเมสันกรีนวูดปั้นเกมรุกร่วมกับอังเคลโกเมส และอีกอร์ไปเสาแดนกลางคุมเกมโดยเจฟฟรีย์กงด็อกเบีย และปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก หลังบ้านฮุบเบนจาแม็กปาวาเข้ามายืนเซนเตอร์ร่วมกับเลโอนาร์โดบาแรดีแบ็กสองฝั่งเป็นชิเมชิเวอากับเอเมซอนพันไมลี่ด้านสุดท้ายโคโรนิโมรูยีเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้เบรนท์ฟอร์ด 1-3 ชนะแอตเลติกบิลเบา 2-0 แพ้เวสต์แฮม 1-3 ชนะสเปอร์ 2-0 และชนะฟูแล่ม 2-1 สาลิกาดงไต่ขึ้นมาอยู่อันดับ 6 ของตารางหลังชนะรวด 3 เกมในรอบลีกเฟสโดยก่อนเบรกทีมชาติเปิดบ้านทุบแอตเลติกบิลเบาราบคาบ 2-0 นิกโป๊ปในทวารโชเอลิงตอนกองกลางบราซิเลียนหายเจ็บกลับมาพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ทั้งคู่รวมถึงแดนเบิร์นแบ็กซ้ายจำเป็นก็พ้นโทษแบนในลีกกลับมาลงเล่นในถ้วยยุโรปด้วยขณะที่โยอันวิซ่ากองหน้าอยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายส่วนจอห์นรัดดี้มาร์คจิลเลฟพีจามาลลาเชลและเฮริสันเอสบีไม่ได้ลงทะเบียนในรายการนี้เอ็ดดี้ฮาวเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้านิกวัวเชอร์มาเดอร์ร้อนแรงไม่เลิกพร้อมสังหารประตูต่อไปโดยมีจาคอบเมอร์ฟี่กับแอนโทนีกอร์ดอนปั้นเกมริมเส้น3แดนกลางบูโน่กิมมาไลผนึกกำลังกับซานโดโตนาลีและโชเอลิงตอนแนวรับมาลิกเชียวยืนเซนเตอร์ฮาฟคู่กับสเวนบอสมันแบ็กสองฝั่งคีแรนชิปเปียและแดนเบิร์ดด่านสุดท้ายเป็นนิกโป๊ปเฝ้าเสาทัศนะมักเซเกมรุกดุดันไม่เบาหลัง2เกมหลังสุดยิงไปได้ถึง8ประตูแถมเกมนี้ยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ตามผลงานในเกมใหญ่ไม่ดีนักแพ้ง่ายไปหน่อยขณะที่นิวคาสเซิลมีลูกล่อลูกชนมากกว่าอาวุธในเกมรุกหลากหลายทั้งลูกโด่งและเซตพีซดูแล้วสาลิกาดงครบเครื่องกว่ามีโอกาสบุกคว้า3แต้มกลับบ้านฟันธงต่อนิวคาสเซิลคว้าชัย 2-1 คู่ที่4เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 เวลาตี 3ครับเกมระหว่างโบโดกลิมพบกับยูเวนตุสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ยูเวนตุสต่อปปฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโบโดกลิมชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะออสโล 2-1 ชนะบราย 5-0 แพ้โมนาโก 0-1 แพ้วาลาเลนกา 1-3 และชนะบราน 2-1 โบโดกลิมเป็น1ใน 9 ทีมที่ยังไม่ชนะในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสหนนี้โดยเกมล่าสุดพ่ายกับโมนาโก 0-1 เก็บได้เพียงแค่ 2 แต้มจาก 4 เกมแรกสภาพทีมจะขาดโยสไตล์กูดเดอร์เซนเซนเตอร์แบ็กที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงชวดลงสนามต่อจากไฮตามอาเลสามีก้องหลังและโอล่าบายฮิวเซนกองหน้าที่เจ็บหัวเข่าแต่ก็จะได้ตัวอูลิสซาเนสกองกลางหายเจ็บต้นขากลับมาคาดว่ากุนซือเคตินคานุเซนเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกแคสเปอร์ฮอกยึดหน้าเป้าโดยมีโอเล่ดิดิกบลอมเบิร์กและเยนเพสตาเฮาเก้เดินเกมสนับสนุน3ประสานแดนกลางเป็นซอนเดย์ออกเลนแพทริกเบิร์กและซอนเดย์เฟรสแนวรับวางเบเดโมยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับโอดินปิยอตุปพื้นที่ด้านข้างจะเป็นหน้าที่ของเฟรดิกโซโวและเฟรดิกบิยอนคานด่านสุดท้ายนิคิต้าไคคินรับหน้าที่เฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของยูเวนตุสชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเสมอโตริโน่ 0-0 เสมอสปอร์ติ้งลิสบอน 1-1 ชนะเครโมเนนเซ่ 2-1 ชนะอูดิเนเซ่ 3-1 และแพ้ลาเซโอ 0-1 มาลายเป็นอีกสโมสรที่ปีนี้ก็ยังไม่คว้าชัยในแชมเปี้ยนส์ลีกโดยก่อนเบรกทีมชาติเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนไป 1-1 เก็บ 3 แต้มจาก 4 เกมแรกสภาพทีมมีปัญหาเพิ่มเติมโดยดานิเอเล่ รูกานีเซนฮับตัวหลักเจ็บกล้ามเนื้อชวดลงเล่นเช่นเดียวกันกับอาคาดิอุสมิลิกที่อยู่ในระหว่างเรียกความฟิตคาโลปิโซโยเจ็บกล้ามเนื้อน่องและเบรแม่เจ็บหัวเข่ากุนซือลูเซโนสปาเลติจะยึดหมาก 3-4-2-1 หน้าเป้าเป็นโอกาสของดูซานวลาโฮวิชได้ออกสตาร์ทก่อนโจนาธานเดวิดและหลุยโอเปนดาโดยมีฟรานชิสโกคอนไซเซาและเคนานยินดิสปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นเกรเฟนตูรามประสานงานกับมานูเอลโลคาเตลลี่วิงแบ็กสองฝั่งเป็นเวสตันแมคเคนนี่และอันเดียคัมเบียโซ3เซนเตอร์ต่วนคูปไมเนอร์ลงยืนร่วมกับเฟเดริโกกาติและปีแอร์กาลูลูด่านสุดท้ายมิเคเล่เกรกอริโอเฝ้าเสาทัศนะการเจอกันของทั้งสองทีมที่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นในรายการนี้โบโลกลิมได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์เป็นบอลสู้ไม่ถอยแนวรุกใช้ได้แต่เกมรับดูเหมือนไม่มีสมาธิต่อเนื่องทำให้เสียประตูบ่อยๆเทียบกันแล้วยูเวนตุสยังดูเหนือกว่านิดๆแม้มีปัญหาตัวเจ็บแต่การเปลี่ยนโค้ชน่าจะช่วยเรียกความมั่นใจปลุกสปิริตในทีมกลับมาด้วยตัวผู้เล่นที่เหนือกว่าลุ้นมาลายบุกคว้า3แต้มแรกในรายการนี้ฟันธงต่อยูเวนตุสหยุดฝืดคว้าชัย 2-1 คู่ที่ 5 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 เวลาตี 3ครับเกมระหว่างนาโปลีพบกับคาราบักด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นาโปลีต่อลูกครึ่งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนาโปลีชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยแพ้โบโลญญา 0-2 เสมออันแทรกแฟรงก์เฟิร์ต 0-0 เสมอโคโม 0-0 ชนะเลเช่ 1-0 และชนะอินเตอร์มิลาน 3-1 นาโปลีเจ้าของแชมป์ลีกจากแดนมักกะโรนีได้แค่เสมอกับอันแทรกแฟรงก์เฟิร์ตแบบไร้สกอร์ 0-0 ในเกมล่าสุดเก็บ 4 แต้มจาก 4 เกมแรกในรอบลีกเฟสสภาพทีมจะขาดลอเรนโซลุคากองหน้าที่ติดโทษแบนขณะที่เควินเดอบรอยมิดฟิลด์ตัวเก่งเจ็บต้นขาบิลลี่จิมมอร์มิดฟิลด์เจ็บกล้ามเนื้อฟรองก์อองกีซ่ากองกลางเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังอเล็กเมเรตในทวารเจ็บเท้าและโรเมลูลูกากูสูน่าเจ็บต้นขาเหล่านี้จะลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดอันโตนิโอคอนเต้กุนซือใหญ่เตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกราสมุสฮอยลุนพร้อมซันโวโดยมีมัตเตโอโปลิตาโนดาวิดเนเรสขับเคลื่อนด้านข้าง3แดนกลางจะส่งเอลยิปเอลมัสทำงานร่วมกับสกอตแม็กโชเมเน่ปั้นเกมรุกสนับสนุนร่วมกับสตานิสลาโบลอตกาแนวรับเป็นอเล็กซานโดบูออนจอโนยืนเซนเตอร์คู่กับอาเมียรามานีฟูลแบ็กโจวานี่ดีรอเลนโซกับมิเกลกัวเตเรสด้านสุดท้ายวานยามิลินโควิดซาวิดที่ยืมตัวมาจากโตริโนจะได้รับโอกาสเฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคาราบักชนะ 3 เสมอ 2 โดยชนะซุมกายิต 4-2 ชนะเนฟซี่บากู 2-0 เสมอเชลซี 2-2 ชนะอีมิลี่ 2-0 และเสมอชามากี้ 0-0 คาราบักทีมแชมป์ลีกอาเซอร์ไบจันยันเสมอเชลซี 2-2 ในเกมล่าสุดทำให้ผ่าน 4 เกมแรกมี 7 คะแนน อยู่โซนบนของตาราง สภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมจะขาดแค่อามิน รามาสานอฟที่เจ็บเอ็นไขว้หน้ากุนซือคูบาน คูบานอฟเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุก นาริมาน อาคุนซาเดยื่นตรงกลางโดยมีอับเดล ลาซูแบร์กับเลอันโด อันดราเดเปิดป้อนแดนกลาง3ประสาน เปโด บีขันโย มาโคย่านโควิด และคาดี้บอเกสทำงานร่วมกันแนวรับเบลุน มุสตาฟาซาเดยืนคู่กับมัสเตอุสซินวาในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟฟูลแบ็กเป็นเอลวิน คันฟานกูลิเยฟกับโทรัสไบรามอฟโดยมีมัสเตอุสโคชาสกี้เป็นด่านสุดท้ายทัศนะนาโปลีอยู่ภายใต้ความกดดันจากผลงานในช่วงหลังบวกกับปัญหาผู้เล่นตัวหลักเจ็บพร้อมๆกันทำให้ผลงานฝืดลงมาขณะที่คาราบักมาเยือนแบบไม่กดดันเล่นตามสภาพในเกมนี้และใช้ทีเด็ดในแนวรุกจู่โจมแบบรวดเร็วนาโปลีในสภาพที่ขาดตัวเด็ดอย่างเควินเดอบรอยลูกจ่ายได้เสียขาดหายไปดูแล้วอาจจะฝืดเฉือนแค่เม็ดเดียวฟันธงรองคาราบักแพ้แต่จะแพ้แค่ 1-2 ครับคู่ที่ 6 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 เวลาตี 3 เกมระหว่างบูริเซียดอร์ทมุนด์พบกับบียาร์เรอัลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บูริเซียดอร์ทมุนด์ต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 2 เกมหลังสุดเป็นบียาร์เรอัลที่เอาชนะไปได้ 1 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบูริเซียดอร์ทมุนด์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเสมอฮัมบูร์ก 1-1 แพ้แมนซิตี้ 1-4 ชนะเอาส์บวก 1-0 เสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 และชนะโคโลน 1-0 เสือเหลืองพ่ายกระเจิงต่อแมนซิตี้ 1-4 ในเกมล่าสุดศึกแชมเปี้ยนส์ลีกผ่าน 4 เกมแรกรอบลีกเฟสมี 7 แต้มครับสภาพทีมจะขาดนิคาซือเล่กองหลังที่เจ็บนิ้วเท้าและรามี่เบนไซไบนี่กองกลางเจ็บแผ่นหลังส่วนแพทริกดูและซาลี่ออสคานไม่ได้ลงทะเบียนในรายการนี้กุนซือนิโก้โควักเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งแซอูกีราซี่พร้อมซันโบโดยมีคลานี่ชุวูเมกากับมักซิมิเลียนไบเออร์ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเฟรดิกเอ็นเมซ่ากับมาเชลสบิเซอร์คุมเกมด้วยกันวิงแบ็กจะส่งยูเลียนรายเยสันกับดานิเอลสเวนสันขับเคลื่อนแผงแบล็กชีประกอบด้วยวันเดมาอันตอนเอมเรชาและนิโก้สลอตเบกด่านสุดท้ายเกกอโคบิลรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบียาร์เรอัลชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะเอสปันยอล 2-0 แพ้ปาโฟส 0-1 ชนะราโยเบกาโน 4-0 ชนะลูเซนา 6-0 และชนะบาเลนเซีย 2-0 เรือดำน้ำสีเหลืองจากแดนกระทิงดุกลายเป็นทีมจาก 5 ลีกใหญ่ยุโรปที่ทำผลงานได้แย่ที่สุดในรายการนี้ปีนี้หลังได้แค่แต้มเดียวจาก 4 เกมแรกโดยก่อนเบรกทีมชาติพลิกล็อกพ่ายปาโฟสของไซปรัสด้วยสภาพทีมจะขาดวิลลี่คัมวาล่ากองหลังที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังโลแกนคอสตาเจ็บเอ็นไขว้และเป่าคาบาเนสเจ็บบริเวณเดียวกันลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดกุนซือจอมเก๋ามาเซลิโนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-4-2 แนวรุกเคราดโมเรโนประสานงานกับทานี่โอลูวาเซยีโดยมีทายอนบูชาแนนกับแอลเบรโตโมเลโร ลากเลื้อยห้องเครื่องเป็นซานตี้โกเมสัญญาคุมเกมกับโทมัสปาเตหลังบ้านราฟามาลินกับเรนาโตเวกายืนเซนเตอร์ด้วยกันฟูลแบ็กเป่านาบาโรกับอัลฟอนโซเปดาซาสกัดกั้นอยู่หน้าจูเนียร์นายทวารชาวบราซิเลียน ทัศนะ 2 ทีมสีเหลืองแห่ง 5 ลีกใหญ่ยุโรปดอร์ทมุนด์เกมรุกวูบวาบไม่เบาเกมรับก่อนหน้านี้เสียกันง่ายไปหน่อยแต่ตอนนี้เริ่มทยอยได้ตัวเก่งกลับมาแถมยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านขณะที่บียาร์เรอัลเล่นรายการนี้ไม่ดีเลยโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่พ่ายให้กับปาโฟสแม้ส่งบอลไม่น่าเกลียดแต่ประสิทธิภาพและความเฉียบคมยังคงเป็นปัญหาดูแล้วเสือเหลืองเอาอยู่น่ายิงขาด2เม็ดได้ฟันธงต่อบูริเซียดอร์ทมุนด์กระทุง 3-1 คู่ที่ 7 เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับเกมระหว่างอาแจกพบกับเบนฟิก้าโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เบนฟิก้าต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นอาแจกที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งเบนฟิก้าเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาแจกชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้อูเทรค 1-2 แพ้กาลาตาสราย 0-3 เสมอฮีเรนวีน 1-1 ชนะทเวนเต้ 3-2 และแพ้เชลซี 1-5 อาแจกรองแชมป์ลีกฮอลแลนด์ฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นหนึ่งใน 2 ทีมที่ยังไม่มีแต้มในรอบลีกเฟสฤดูกาลนี้ล่าสุดก็พ่ายให้กับกาลาตาสราย 0-3 ก่อนเบรกทีมชาติรั้งอันดับที่ 36 บ๊วยของตารางโดยได้แค่ 1 ประตูและเสียไป 14 ประตูครับสภาพทีมจะขาดสตีเวนเบิร์กฮุสที่เจ็บโคนขาหนีบบรังโกฟานเดบูเมนเจ็บแผ่นหลังและโอเว่นไวดานเจ็บกล้ามเนื้อลงเล่นไม่ได้แต่ก็จะได้เคนเนตเทเลอร์กองกลางตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมากุนซือจอนนี่ไฮติงกาเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งแคสเปอร์โดนเบิร์กเป็นตัวจบสกอร์โดยมีโอลิเวอร์เอ็ดวาสันออกัสกาลูมิกากรอสปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องใช้งานยูริเรเกียกับเคนเนตเทเลอร์คุมเกมคู่เซนเตอร์โยซิปซูตาโลผนึกกำลังกับยูริบาร์ฟูลแบ็กเป็นหน้าที่ของเจราร์ดอันเดอร์และลูคัสโรซาด้านสุดท้ายแรมโก้ปาสเวียพร้อมป้องกันประตูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเบนฟิก้าชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะแอตเลติโก CP 2-0 เสมอคาซาเปีย 2-2 แพ้เลเวอร์คูเซ่น 0-1 ชนะวิตเตเลียกิมมาไล 3-0 และชนะทอนเดล่า 3-0 เหยี่ยวลิปปอนภายใต้การคุมทีมของโจเซ่ มูรินโญ่ผลงานย่ำแย่เกินคาดพ่ายรวดใน 4 เกมรอบลีกเฟสเป็นหนึ่งใน 2 ทีมที่แพ้รวดและอยู่อันดับที่ 35 รองบ๊วยของตารางแนวรุกมีปัญหาหนักโดยจะขาดวานเจลิสฟาบริดิสโซนากรีดที่เจ็บเอ็นขาโดดี้ลูเคบาฮิโอปีกขวาชาวเบลเยียมขาหักลงเล่นไม่ได้ส่วนบรูมาปีกซ้ายก็อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายจากปัญหาอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายโจเซ่ มูรินโญ่จะจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้าจะส่งฟานโย อิวานโนวิชดาวเตะโครแอตขณะที่อันเดียเชลเดอร์ลูปชูเอาเรโก้ปั้นเกมริมเส้นสนับสนุนแดนกลางเป็น 3 ประสานเฟเดริก เออร์เนส เอนโซ บาเรเนเซีย และริชาร์ด รีออสแนวรับนิโคลัส โอตาเมนดี้ยืนเซนเตอร์คู่กับโตมัส อาราโฮขนาบข้างด้วยราฟาเอล โอบราดอร์กับซามูเอล ดาวด้านสุดท้ายโซอาเรสรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะ 2 ทีมบ๊วยของตารางและยังไม่มีแต้มทั้งคู่เกมนี้เหมือนนัดชิงชนะเลิศคว้าโอกาสไปต่อไกลๆอาแจกใส่เต็มแน่แต่ขุมกำลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวรับค่อนข้างมีปัญหาเสียประตูกันง่ายแม้เบนฟิก้าจะมาเยือนด้วยการขาด 2 ตัวหลักในเกมรุกแต่ยี่ห้อโจเซ่ มูรินโญ่น่ารับมือได้ด้วยทีเด็ดที่ขาดในการปิดเกมตัวผู้เล่นมีประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆมากกว่าเหยี่ยวลิปปอนมีดีพอบุกคว้า 3 แต้มกลับไปครับฟันธงต่อเบนฟิก้าปลดล็อกคว้าชัย 3-2 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับเกมระหว่างกาลาตาสรายพบกับแซงซิลัวโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้กาลาตาสรายต่อ 1 ลูกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของกาลาตาสรายชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยแพ้โคแคลิสปอร์ 0-1 ชนะอาแจก 3-0 เสมอแท็บซอนสปอร์ 0-0 ชนะกอตเตเป 3-1 และชนะโบโดกาลิม 3-1 กาลาตาสรายไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 9 ของตารางหลังถล่มอาแจก 3-0 ในเกมล่าสุดเป็นชัยชนะนัดที่ 3 ติดต่อกันในรายการนี้เก็บ 9 คะแนนจาก 4 เกมแรกสภาพทีมจะไม่มีเอเรน เอลมาลีและมาเตอาน บอนตาซี่ที่ติดโทษแบนขณะที่คาซิมคาน คาราตาสและกอสเดนิกูปุสไม่ได้ลงทะเบียนลงเล่นในรายการนี้นอกจากนั้นวิเตอร์โอซิมเฮนศูนย์หน้าตัวเก่งยังได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังลงเล่นไม่ได้เช่นเดียวกันกับคานไอฮานที่เจ็บโคนขาหนีบเบอร์คานครุสลูที่ไม่สมบูรณ์และยูนุสอากุลที่เจ็บไส้เลื่อนลงสนามไม่ได้ทั้งหมดเช่นกันกุนซือโอคานบูรุกจะจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งมาโรอีคาดีดาวเตะอาร์เจนไตน์พร้อมซันโวส่วนตัวรุกจะเป็นกาเบรียลซาร่าบาลิสยินมาร์และเรรอยซาเน่ลากเลื้อยห้องเครื่องมาริโอเลอมีนาจับคู่กับรูกัสตอเรล่าแข้งอุรุกวัยหลังบ้านดาวินซอนซานเชสอาดาอุนยานยืนเซนเตอร์ขนาบข้างด้วยวิลฟีดซิงโกและอิสมาอิลยาขอบด่านสุดท้ายอูกูชานคาเคียเฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแซงซีลัวชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยเสมอมิเชเลน 1-1 แพ้แอตเลติโกมาดริด 1-3 ชนะวาเรเกม 4-1 ชนะตูบีเซ่ 3-0 และชนะแซงชุยดอง 2-0 แซงซีลัวทีมแชมป์จากลีกเบลเยียมแพ้ 3 จาก 4 เกมรอบลีกเฟสแชมเปี้ยนส์ลีกหนนี้ล่าสุดแพ้กับแอตเลติโกมาดริด 1-3 ก่อนเบรกทีมชาติมี 3 คะแนนอยู่ในมือสภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มโดยยังขาดโมฮัมเหม็ดฟูไซนี่กองหน้าที่เจ็บข้อเท้าอยู่ในระหว่างรักษาตัวขณะที่กิยาเม่ฟรองซัวเยนตวนเคนและอีวานฟาฟลิตไม่ได้ลงทะเบียนในรายการนี้คาดว่าเดวิดฮูเบิร์ตโค้ชหนุ่มวัย 37 ปีจะจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกโปรมิเซ่ดาวิดนำทัพโดยมีเควินโรดิเกสอุเซนูเนียงปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางอาโนอาเอสเอลฮาร์ดอดัมชอกาเน่และมาติอัสรานมุสเซอร์คุมเกมด้วยกันแนวรับเควินแม็กอลิสเตอร์กับคริสเตียนเบอร์เกตยืนเซนเตอร์แบ็กฟูลแบ็กก็จะเป็นอานานคาไลลี่กับเฟรดเด้เลเซนด้านสุดท้ายเคล เซอร์เป็นรับหน้าที่เฝ้าเสา ทัศนะกาลาตาสรายในบ้านดุดันมาก แม้มีปัญหาตัวเจ็บอยู่บ้างแต่ขุมกำลังที่เหลือยังเหลือกินเหลือใช้ น่าจะเป็นฝ่ายครองบอลหาช่องเจาะอย่างต่อเนื่อง ขณะที่แซงซีลัวยังไม่แกร่งพอในเกมระดับนี้ อีกทั้งมาเยือนด้วยดูแล้วไม่น่ารอดลุ้นกาลาตาสรายกระทุ้ง 2 เม็ดนิ่มๆ ฟันธงต่อกาลาตาสรายใสๆครับเกมนี้ 2-0 สำหรับทีเด็ด 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN ในค่ำคืนของวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายนใส่เลยเชลซี แมนซิตี้ นิวคาสเซิล ยูเวนตุส คาราบัก ดอร์ทมุนด์ เบนฟิก้า และกาลาตาสราย นี่เป็น 8 ตัวชัวร์จริง by BKK MAN คัดสรรมาให้คุณแล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK Man เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับ เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกัน และย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างเชลซีพบกับบาร์เซโลนา
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับ ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย 100 บาท สุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ